ครับผม กะมื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเนาะ พอดีมาพ้อพอดี บ่รู้ว่าเห็ดอิหยัง หน้าตาแปลกๆ พี่น้องว่าเห็ดหยังลองคอมเมนต์มาดู แต่ผมว่าผมเคยเห็นอยู่เดะเห็ดอันนี้ แต่ที่แน่ๆผมมั่นใจว่าบ่น่ากินได้ <laughs> ถ้ากินได้มันก็ต้องมีคนเก็บไปแหล้ว อันนี้เก็บ อันนี้เสยจุ้ยอยู่บ่เห็นมีไผเก็บ ใส่เป็นเห็ดผีเบื่อบ่ หรือว่าเป็นเห็ดนมแมวบ่ เบิ่งขาเขอ ขาก็คืองาม แต่ผมบ่กล้าเก็บไปกินดอก เออ จักเห็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ เห็นมันออกเป็นหมู่งาม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็บ่ได้มีหยังมากมายเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม